เรื่องของอัลิฟลามนะครับ อย่างเช่นคำว่า ซาลิกาบัยตุนกับคำว่าซาลิกัลบัยตูข้อแรกแปลว่าอะไรฮะ
นั่นคือบ้าน
นี่คือบ้านนั่นคือบ้าน
ประโยคที่สองนะฮะ
บ้านหลังนั้น
ถ้านักเรียนเห็นตัวอัลิฟลามเข้ามานะฮะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลาง ให้คำว่าซาลิกาหรือคำว่าฮาซาพวกนี้นะฮะให้มันอยู่ด้านหลังทันที อย่างเช่นคำว่าฮาซาบัยตุนนี่คือบ้านฮาซัลบัยตูบ้านหลังนี้ ถ้าประโยคของข้อแรกหมายถึงว่ามันจุด stop ก็คือจบประโยคแล้ว นั่นคือบ้านนะครับ แต่ถ้าซาลิกัลบัยตูแสดงว่ามันต้องมีประโยคอื่นเข้ามา ดังนั้นเหมือนในภาษาไทยจะบอกว่าบ้านหลังนั้นอยู่ไกล บ้านหลังนั้น อยู่ในหมู่บ้าน บ้านหลังนั้นสวย บ้านหลังนั้นเป็นของฉัน บ้านหลังนั้น ราคาแพงนะครับ อันนี้นี่คือเทคนิคการแปลนะฮะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ ฮาซาลรอจูลูตาจีรุน
ตัว
วาซาลิกัล รอจูรูตะบีบูแปลว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อค้าและผู้ชายคนนั้นเป็นหมอค่ะ
เยี่ยมมากครับ เวลาเราแปลเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือผู้ชายคนนี้ ดังนั้นอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ที่สอง แล้วก็เป็น พ่อค้า และผู้ชายคนนั้นคือคุณหมอ